เตรียมมา
กว้าง
เอามา
มาขุดคุ้มมันเนี่ยขุดข้าง
เฝ้าขุดเถอะแล้วแล้วเสร็จพิธีก่อนไปเฮ็ดเขาเว้ามา
ขุดไว้ก็ได้
เอาเอากล้วยดุกมันมาตั้งนี่แปะอันกล้วยอันนี้จ้านี่
มาพี่มาพี่พอมาพี่ผ่า
เออได้ เอานั่งลงลูกลาดนะเตรียมน้ำญาติ
จักอันแล้วนะจักคนแล้ว
ยัดลงดินนี่ก็เลยก็
เออญาติลงที่ดินนั่นแหละ
อย่ายัดขึ้นยัดขึ้นเถิงยัดขึ้นเถิงมันก็บ่ไปอ่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอนิจจวัตสังขาราอุปาทวายธรรมิโน อุปาสิตวานิโรสันติเตสังวุปสมโมสุโข อานิจจวัตสังขาราอุปัฏฐวายธรรมิโน อุปาสิตวานิโรสันติเตสังวุปสมโมสุโข อานิจจวัตสังขาราอุปัฏฐวายธรรมิโน อุปาสิตวานิโรสันติเตสังวุปสมโมสุโข สัพเพสตามารันติจามาริงสุจามาริสาเรตาเทวหังมาริสามินาติมิเอตาสังสยโย อาญาตน้ำเด้อ
น้ำเด้อ
อาทาสิเมอากาสิเมยติเมตาสาคาจามิเปตานังทักขินังทัสสะบุเพกตามโนชานังนาหิรุญญังบาโสโกวายาวัญญาปาริเทวานานาตัง เปตานามาทายาเอวังติทันติญาตายงอายัญจะโคตากินาตินาสังกัมมิโสปฏิทิตาอิคาราตังหิตายาตาตานาโสอุปกัมปติโสญาติธัมโม สิโตเปตานังปุสสะจักตาอุราราภารัญจาภิกขุนามานุปตินังตุเมเหปุญญังปัสสุตังอนาปกันติ อ้าวขุดบัดนี้มักบดดุมใดหมองใดเจใดก็ขุด
โจอานาเอาลูกไปทิมหันขึ้นทางวัดเลยเด้อ ว้าย